ใหม่ ดาวิกา ร่วมงานแฟชั่นระดับโลก กระทบไหล่ซุปตาร์เกาหลีคนนี้ เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สาวเมืองไทยที่เดินทางไปต่างประเทศเพื่อเข้าร่วมงานแฟชั่นระดับโลกอย่าง ใหม่ ดาวิกา ที่ล่าสุดไปร่วมงานโชว์งาน เดอะ ลูบิท โชว์ จากแบรนด์ดังอย่างคริสเตียน ลูบูเต็ง ที่ที่ไอเฟลทาวเวอร์ ท่ามกลางดาราซุปตาร์จากหลายประเทศมาร่วมงานกันอย่างคับขัน ล่าสุดสาวใหม่โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมมาในลุคสวยไฮคลาส เกาะอกสีดำ กระโปรงสีชมพู จากแบรนด์ฮิตอย่าง เฟนซี่คูล ทั้งรูปร่าง หน้าผม เสื้อผ้าเรียกเสียงแฟลชได้อย่างดี นอกจากนี้ก็ทำหลายคนหลุดโฟกัสเมื่อสาวใหม่ได้นั่งเคียงข้างกับ พัค ซานดาร่า ไอดอลสาวเกาหลีอีกด้วยจา บอกเลยว่าช็อตนี้สวยคูณสอง ยกกำลัง สิบเต็มสิบไปเลย